อถือมา
เออเออ
เออยกยกสูงเออยก สูงเออเอาสูง สูงเออเอาสูงเออสูงเก็บ เออยืนให้ไปจียืนให้ไปจียืนให้ไปจี
เออเออ มามามา
ชุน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 
ชุดมา
ชุนเออชุนจับเอาเออ
เออ สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง
อาซื้อ
Fuji Channel นะครับ
น้องสวัสดีสิมา
สวัสดีค่ะ
นี่มานี่
ตามมา
อันนี้ถือตะกร้าจะทำอะไรครับ
เก็บเห็ด
<laughs> เก็บ
มานี่ก่อน สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวยดูจ้าก่อนสวัสดี ดีท่านผู้ชมสวัสดีสวัสดี
สวยแล้วสวัสดีแล้ว
สวัสดีสวยสวัสดี สวัสดีบนสูง สวัสดีสวยบน เดี๋ยวบนสูงสูงบนสูงบนสวัสดีสวย นี่บนสูง เออ เก่งมากเก่งมาก ทำอะไรคะหนูสายมาทำอะไรคะวันนี้คะอะ
วันนี้จะมาฝึกถือตะกร้าค่ะ
เออจะเป็นไหม
วันนี้คุณพ่อฝึกให้เองเลยครับ
ช่วยกันครับช่วยกันฝึก ไม่เคยนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ไม่มีกล้วยล่อด้วยครับ
ลองลองลอง ปิ๊บอยู่ทางโน้น เอามานี่ จับใส่เลยนะเออจับเอาวงใส่เลย มาที่มาที่เนี่ย หมดหมดเอา เก็บเก็บเอา
อันนี้ก็เป็นเทคนิคการ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บ
ฝึกช้างนะครับ
เก็บ
เอาเอาเอาเก็บเก็บเก็บเออเก็บเออ
เออเออ
เก็บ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 
เออ จับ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 
เอาจับ
<coughs>
เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บเก็บ เออเก็บเก็บเนี่ยเก็บเก็บเออเก็บ
จับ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 
เออเก็บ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 
เออ
เก็บเห็นไหม
จับไว้จับไว้
โอ้
หาแต่พี่พิมพ์อย่างเดียวครับ
ทางของคนเนี่ยฝึกยากยากเลย มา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  มา
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเอานี่มาก่อน เอาถือตะกร้าไว้สิ ร้อย
เอาอะไรพ่อ
หาของให้น้องเก็บก่อน
รองเท้า
ไปหาพี่พิมพ์หาพี่พิมพ์ หาพี่พิมพ์หาพี่พิมพ์
มานี่มา
เอาลุกขึ้นนั่ง มา
เก็บดีๆสาเก็บดีๆ
เก็บ เก็บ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  เก็บ นั่งถือตะกร้าขึ้นมาถือตะกร้าก่อน ไม่ถือตะกร้าไว้กับไอ้นางถอยมา ถอยมา เก็บ เอ๊ะ เก็บแล้วเก็บเก็บ เก็บเลย โอ้
ช้างของคนฝึก
เก็บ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 
<laughs> ช้างของคนฝึกยากครับผม
นู่นให้เก็บให้นั่งลงแล้วนู่น
ดูครับ
เก็บนั่งลงเฉยเลย
ช้างของคนนี่ฝึกยากมากครับ
หนูต้องมีวิชาติดตัวลูก
ออดออด
ดูครับ
ต้องมีวิชาติดตัวของเขานะ
พอเวลานั้นก็นอนลงครับผม
เออ
ไม่อยากทำถึงนอน
ไม่อยากทำด้วยนี่ ต้องมีวิชาติดตัวไงคนเก่ง มีวิชาติดตัวกับเขาบ้างไง หนูจะไม่เอาวิชาเลยเหรอไม่เรียนหนังสือของเขาเหรอ
ดูนอนครับ ไม่ทำครับ
ไม่ยอมทำ รู้เลยว่าไม่ยอมทำนะท่านี่รู้เลย งอแง
ช้างของคนครับ ฝึกยากมาก เขาจะเวียนไปหาแต่พี่ฟิล์มอย่างเดียวครับ
ไม่เป็นไรฝึกไม่ได้วันนี้ก็ฝึกไปเรื่อยๆก็แตกอีกแล้ว โอ้เล่นดูเล่นสิ
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับวันนี้ ฝนก็ตกทั้งวันเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะตกมาอีกไหมครับนี่ ฝนดำ เอ้ย ฟ้าดำอีกแล้วครับ โอ้ ดูนอนอ้อนครับ ฮิโร่ ฝึกม้าคาบตะกร้า <laughs>
ช้างไม่ได้ฝึกมาครับก้าวบอก
ใช่
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ดูงอแงไม่อยาก ไม่อยากฝึก
ไม่อยากทำครับ ขี้เกียจครับ ดูครับ
อยากวิ่งอย่างเดียวอ่ะช้างอยากเป็นอิสระอยากวิ่งไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
ใช่ แบบ ไม่อยากให้คนสั่งอะไรอย่างนี้ครับ
แบบอยากวิ่งอยากเล่นอยากเป็นแบบโลกกว้างคนเดียวอ่ะ ประมาณเนี้ย
เวลาเดินกับพี่ฟินนี่ ไม่เคยเดินเอาเลยนะครับ มีแต่วิ่งอย่างเดียวครับ
มามา เก็บเลยเก็บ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 
เหมือน
เก็บเลยเก็บเออเก็บชุนเก็บ เก็บเลยเก็บ เก็บเลยเก็บเก็บเลยเก็บเก็บเออชุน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 เออเออเออเก็บชุนเออ
เก็บแล้วเออ เออเออ
เออจำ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 
จำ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 
เออ
เออจำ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 เออจำ
จำจำจำ
มาเอาเก็บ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 ชุนเลยเก็บมาเก็บมาเก็บเออเก็บเก็บ เก็บเออเก็บ เก็บ เก็บดีๆเก็บ เออเก็บชุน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 เออขี้ขี้ขี้เก็บไหม
เออเออ โอ้ เริ่มมาแล้วครับ
เก็บเก็บเก็บชุนเก็บชุนเก็บชุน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 เออเออเออเอ
เออ
จำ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 
อ ทำไมจะฝึกไม่ได้เนาะ เออสุพรรณษาเก่งยศ เออ
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนอยู่แล้วครับ
เออ อ้าวมาแล้ว สมองมาแล้วสมองโล่งแล้ว ต้องแทงนี่ ย้อน
สว่างเลย
บอก เอาฟิล์มหมุนตัวมาฟิล์มเดินมาจากนี้ลูกหมุนตัวมาแล้ว หมุนตัวมาหมุนตัวมา
โอ้ครับแดดออกแล้วครับตอนนี้ นี้ช่วงบ่ายสามนะครับ
กล้วยหมดแล้วหมุนตัวมานี่ เออมา มาสามมาลูกมา สามมา สามมาเอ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 า อยู่ทางนู้น เอา อ่ะเก็บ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 
เก็บเก็บ
เก็บชุน
เออ เออ
ชุนชุนชุนสูง เออ
เออจำจำจำ
เออจำ เอาตะกร้าไปสิ มา เก็บ เออเก็บชุน เก็บเก็บเออเก็บชุนเออเก็บเออเก็บเก็บเก็บ
หนักละ
เก็บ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 
<laughs>
ยกออกนะ ยกออกยก ถอย
นี่ครับ
เก็บเก็บเก็บ
น้องคิมออมครับเอากล้วยมาให้
เออชุนเออ
สุพรรษาครับได้ฝึกครับ
เออเออเออ
<laughs> เอาไปวะ <laughs>
เก็บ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 เออเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 เออเก็บเออเก็บเออเก็บเก็บ
เออเออเออ
เออเก็บเก็บ เอาเอา เก็บเออเก็บ เก็บ
เก็บแล้วเก็บเก็บ
เอา เอาเก็บ
เก็บดีๆสาเก็บดีๆ
เอา เออเนี่ยเก็บเก็บเออเก็บเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออเก็บเก็บเก็บเอาเอาเก็บเก็บเอา เออเก็บเก็บเอา เก็บเออเอาเก็บเอานิ่งเออเอาเก็บ เออเก็บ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 เออเนี่ยเก็บเออเก็บเอานิ่งเอา เก็บเออเนี่ยเออเอาเก็บเออเก็บ เอาเห็นไหมเนี่ย เก็บเก็บเก็บ เอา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 
ดูครับ
จุน
เออเออ
เออเออเอา
จำจำจำ
เอาเอา เออเอาเอาเออเอา กินดีๆ เก็บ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 
จำจำ
เก็บเก็บไปเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บก่อนเก็บ
เก็บแล้วเก็บ
เก็บ
เก็บ
เก็บเก็บ
เก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้วนี่นี่นี่เก็บเก็บนี่
มาลุ้นกันครับผมว่าสุพรรษาจะ
เก็บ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  ชุน
ทำได้ไหมครับ
เออเอา
เอ อ
สุพรรษานี่เก่งทุกอย่างเลย
เออ
เก่งมากครับผม
เอาไปสองลูกเออเอา มาหมุนมามามา มา
ตอนนี้แดดออกแรงมากครับ จี๊ดจ๊าดเลยครับแดด
ถือตะกร้ามาถือตะกร้ามา มาเอา เอานี่เอา เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บ
โอ้
เก็บไปดิเก็บไปดิ
ถ้าเก็บอันนี้นี่ทำไมถึงเก็บถ้าเก็บตะกร้าไม่เก็บ งงกันครับ
เก็บไปเก็บ เก็บได้กิน เออได้กินได้กินเออ
เออ จำจำจำ
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เก็บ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 เออเก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
เก็บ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 เออเก็บทุนเก็บทุนเออเออเก็บ
เออเออเออ
เออเออ
เออโอ้ เริ่มมาแล้วครับผม
เออ
เริ่มมาแล้ว
เออ
จำจำจำ
เออมามามุนมามุนมา
เก่ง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 
มามากินกล้วยกินกล้วยมามา มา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  มามา มา เออมา เอา เก็บเก็บ เก็บ เก็บชุนเออ
เก็บเออ
เออ
เออ ตบมือครับตบมือ
เออเก่ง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  เออ
<laughs> นี่กลัว
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บเออเก็บเก็บ
เก็บ
เก็บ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 
เออมาเก็บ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 เออเก็บเออถือมาถือมาเออถือมาเออเออเออถือมาเออเก็บถือมาเออ
เออ เออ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 
เออเออถือมาเออเออเออ
โอ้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 
เออเออถือเออเฮ้าเฮ้าเฮ้าถือเออ
เอาเออ เก่งที่สุดเลย
เออถือตะกร้าไว้เออ เอากล้วยมา
โอ้โห ถ้ามีกล้วยนี่
กล้วยมา
ฝึกง่ายครับผมถ้ามีกล้วย
เออเอา เอา เดี๋ยวเราฝึกเยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาจะลืม
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งพอ อ้ำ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 
<laughs>
อ้ำเอา
โอ้ น่ารักมากเลย
เอาหมุนตัวมาแล้วกินกล้วยแล้วมานี่ เดินมาพี่
ไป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  ทำได้ได้กิน ทำได้ได้กินนะสา โอ้ แพนด้านี่ก็วิ่งไปวิ่งมาครับ
ให้ถือตะกร้า วางตะกร้าลง เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ เออถือมาถือถือยกมาเออมามา
อ่า
เออสุดยอดไหม
เก่ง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  สุดยอดมาก
เออมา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  มา เออเออจำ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 
ก็ โอเคนะครับผม
จำมาจำ
วันนี้ก็ฝึกเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าฝึกเยอะเดี๋ยวจะลืมครับผม
เออ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ได้แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฮีโร่มันอยากกินขนม
จะมาเก็บอีกหรือเปล่านี่ฮะ
เออถือไปดวงงา เอ๊ะ